จะเสร็จแล้วค่ะ เสื้อหลากสีหลากดอกของแม่ออนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เสื้อตัวนี้จะใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 ตรงนี้แม่ออนจะเป็นไซส์ระบายค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ <laughs> นี่แขนค่ะ นี่แขน นี่แขน ส่วนข้างลำตัวนะคะเพื่อนๆแม่ออนก็จะทำเหมือนกันเลยสองด้านนะคะ นี่คือข้างลำตัว ข้างลำตัวเราก็จะมาเสริมตัวนี้นะคะ เสริมสองสีตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตามไหมค่ะตามไหม ตามไหม นี่ค่ะอีกหนึ่งด้านของของแม่ออนนะคะ หนึ่งด้านของเสื้อก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ผสมผสานกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายสับปะรดเครือนะคะ เป็นเครือเกี่ยวกันไปนะคะ อ่าลำตัวก็จะมาเป็นลายนี้เหมือนกันค่ะ แต่คนละสีนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีที่มีตัวคาดสีขาวนี่เหมือนกันนะคะ ขาวครีมนะคะ ขาวครีมเหมือนกันนะคะ ส่วนชายก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ ชายของแม่ออนก็จะเป็นสีเทานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อ่าคำว่าเสร็จของแม่ออนอีกหนึ่งแถวนะคะ อีกหนึ่งแถวก็จะพอนะคะ อีกหนึ่งแถวก็จะพอ พร้อมจะใส่แล้วนะคะ เสื้อตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่ค่ะ อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบ อกสี่สิบ มันจะเป็นทรงทรงโล่งๆลงมาเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า เป็นเสื้อลำลองใส่สบายๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเหมือนกัน นี่นะคะ ด้านข้าง แม่ออนก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ออนก็จะออกมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า อ่า ตรงชายแม่ออนทำยังไงนะคะ ถ้าชายจะทำเหมือนดอกตัวนี้ที่แม่ออนทำดอกไว้ มันจะยาวเกินไปค่ะเพื่อนๆ มันจะไม่สวย ถ้าถ้าเราใส่ดอกตรงนี้ ก็ต้องทำเป็นเรสไปเลยนะคะ ทีนี้แม่ออนไม่ไม่ไม่ทำเป็นเรส แม่ออนจะทำเป็นเสื้อใส่เล่นใส่สบายสบายนี่ค่ะ จะใส่กับกระโปรงนะคะ ลายเดียวกัน ลองดูค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆในอัปเดตให้ดูค่ะ